สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพามาปั่นจักรยานค่ะ ปั่นเพื่อที่จะไปหาลูกชายอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพราะว่าลูกชายนอนอยู่โรงแรมค่ะ นี่แหละค่ะยอดเขาที่กระท่อมของเพชรจะออกมาสภาพนี้ค่ะ เป็นยอดเขาที่สำหรับเล่นสกีนำแน่ ตอนนี้หน้าใบไม้เปลี่ยนสี แล้วก็โรงเรียนหยุดอาทิตย์หนึ่งค่ะ ดังนั้นพวกเราเลยพากันมาที่ตรงกระท่อมนี่ค่ะ กิจกรรมก็มีหลายอย่างให้เฮ็ดค่ะ มาเบิ่งเลยค่ะเด้อว่าบรรยากาศจะสวยงามขนาดใดค่ะ ที่สีส้มๆข้างทางบ่แม่นหยังเดะค่ะ คือต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เวลาปั่นจักรยานมาเมื่อยก็จอดเก็บกินค่ะ เวลาไปย่างเทิงภูเขามาเมื่อยก็จอดติล่ะค่ะ กินบลูเบอร์รี่หวานหวานค่ะ บลูเบอร์รี่ช่วงนี้แซ่บขนาดเลยค่ะ สดชื่นเวลาได้กินค่ะ
หอบขึ้นเลยค่ะ หอบขึ้นเลยค่ะ ลืมพ่นยาหอบก่อน FC สงสัยว่าเทิงยอดเขาสูงๆนี่มีหอยบ่ ตอนนี้เพชรก็มาเจอลำธารค่ะ ก็เลยสิพามาสำรวจว่ามีหอยภูเขาบ่ค่ะ สำรวจหอยค่ะ สำรวจหอย โอ้ย เย็นขนาดค่ะ เย็นขนาด ล้างหน้าแล้วก็ไปต่อค่ะ
เป็นจั่งใดค่ะ เส้นทางปั่นจักรยานของเพชรค่ะ เพราะว่าอีกบ่โดนก็ฮอดถึงตรงที่ปั่นลงไปหม้องชันๆไปหาลูกชายอยู่โรงแรมค่ะ ก็สิมีมืดแหน่แจ้งแหน่เด้อค่ะเด้อ ที่มืดน่ะเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ บางเทื่อก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝน บางเทื่อก็ฟ้าสว่างค่ะ ฟ้าฝั่งทางนี้กับอีกฝั่งทางกระท่อมของเพชรจะแตกต่างเด้อค่ะ คันแม่นอีกทางหนึ่งแจ้ง ฝั่งทางเพชรจะมืดค่ะ เพราะว่ามันบังแสงแดดค่ะ ค่ะ คลิปนี้เพชรก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันเด้อค่ะ เพชรจะปั่นจักรยานเหินเวหาค่ะ มาเบิ่งว่าสิอยู่หรือสิไปค่ะ ลุ้นกันต่อไปคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ